สวัสดีครับ ผมหมอกิตดานะครับ ผมก็เป็นหมอที่ดูแลเกี่ยวกับด้านผู้สูงอายุนะครับ ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับ เรื่องพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมในผู้สูงอายุครับ หลายคนก็ อาจจะคิดว่าเอ๊ะแก่ไปแล้วก็ควรจะอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ควรจะมีแบบกิจกรรมทางเพศอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดในปกตินะครับ ถ้าเกิด 60-70 ปี อยากที่จะมีกิจกรรมทางเพศนะครับ จริงๆมันทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคู่ครองเนี่ยยินยอมนะครับ ไม่ต้องภายในก็ได้ อาจจะภายนอกก็ได้นะครับ เพราะว่าความเสื่อมมันมีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนที่ตกลงนะครับ พวกเส้นเลือดเส้นประสาทอะไรบริเวณน้องชายเนี่ยก็จะลดน้อยลงแล้วนะครับ ความต้องการทางเพศก็จะลดลงนะครับ มีแต่มีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเริ่มเป็นปัญหาพฤติกรรมแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะต้องนึกถึงภาวะนี้นะครับ ก็คือเป็นภาวะ inappropriate sexual behavior in dementia นะครับ หรือ ISB นะครับ ก็จัดอยู่ในกลุ่มอาการของปัญหาพฤติกรรมแล้วก็อารมณ์นะครับ ในโรคสมองเสื่อมนะครับ หรือ BPSD นะครับ Behavioral and Psychological Symptom นะครับ in dementia ครับ นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษซะยืดยาวนะครับ ก็คือสมองเสื่อมนะครับ นอกจากความจำแล้วยังส่งผลถึงด้านพฤติกรรมนะครับ บางคนก็ก้าวร้าว บางคนอพาตี้นะครับ นิ่งเฉยนะครับ บางคนปัญหาพฤติกรรมทางเพศโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ บางคนอาจจะมีพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับด้านพฤติกรรมทางเพศอยู่แล้วนะครับ เช่นเดิมเนี่ยเป็นคนที่ทะลึ่งตึงตังอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีอาการมากขึ้นก็ได้นะครับ หรือบางคนสลับขั้วเลยก็ได้นะครับ เป็นคนเรียบร้อยครับ ก็มีปัญหาพฤติกรรมที่ โผล่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นปัญหาในการดูแลแล้วก็จัดการนะครับ เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยค่อนข้างอายนะครับ ที่ ญาติๆนะ คุณปู่คุณย่านะครับ คุณพ่อคุณแม่มีอาการเหล่านี้นะครับ ปัญหาเนาะมีอะไรบ้างเราลองมาฟังกันนะครับ เช่น ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะนะครับ เช่น การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองในที่สาธารณะนะครับ การเปิดเผยอวัยวะเพศต่อผู้อื่นนะครับ แต่ว่าต้องระวังให้ดีนะครับ บางคนเป็นเริมเป็นผื่นคันนะครับ หรือว่ามีUTI นะครับ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะทำให้ฉี่แสบขัดในบางครั้งก็รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวนะครับ อยากจะเอาออกมานะครับ เกาซะเดี๋ยวนั้นก็ไม่ใช่การโชว์นะครับ การโชว์หมายถึงว่าการ exhibition นะครับ การโชว์เพื่อตอบสนองความต้องการโชว์แล้วรู้สึกตื่นเต้นนะครับ สำเร็จความใคร่ในที่สาธารณะก็ตามนะครับ มันเกิดจากการขาดความยับยั้งชั่งใจนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสมองส่วน cognitive domain นะครับ หรือว่า สติสัมปชัญญะเนี่ยสามารถครอบคลุมนะครับสมองส่วนที่เป็น basic instinct นะครับ หรือว่าเป็นส่วนของ สัญชาตญาณนะครับได้นะครับแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปัญหาเรื่องการพูดหรือการแสดงออกทางเพศที่ไม่เหมาะสมนะครับก็พูดคำแบบผรุสวาทนะครับพูดคำแบบหยาบๆคายๆหยาบโลนนะครับ อาจจะเป็นการกระทำก็ได้คำพูดก็ได้นะครับต่อภรรยาก็ได้ต่อคนที่ดูแลนะครับในบ้านหรือว่าต่อลูกหลานในบ้านต่อที่ชุมชนก็ได้นะครับต้องดูว่าแรนดอมไหมนะครับแรนดอมกับทุกๆคนไหมหรือเฉพาะแค่บางคนคนใดคนหนึ่งหรือว่าเฉพาะคนที่เขาชอบนะครับคนที่เป็นสเปคเขานะครับสาว ขาวสวยหมวยอืมหรือสายฝอหรือสายเกาอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันที่3อันสุดท้ายก็คือจะเป็นการพยายามแตะต้องร่างกายผู้อื่นโดยที่ไม่เหมาะสมนะครับเป็น unwanting sexual touch นะครับก็อาจจะเป็นการจับหน้าอกจับอวัยวะเพศจับก้นนะครับเรียกว่าการแตะอังนั่นเองนะครับถ้าใครมีพฤติกรรมเหล่านี้นะครับอาจจะต้องมาปรึกษานะครับ1ก็อาจจะเป็นจิตแพทย์นะครับ2ก็คือหมอที่ดูแลกับด้านสมองนะครับ ด้านผู้สูงอายุนะครับ หรือ3ก็จะเป็นนักเพศวิทยาคลินิกหมอที่จบเกี่ยวกับเวชศาสตร์ทางเพศนะครับก็จะช่วยดูแลอาการเหล่านี้ได้แต่จริงๆต้องดูแลร่วมกันนะครับ1ก็คือทางด้านสมองก่อนเลยนะครับเพราะว่าความคิดความจำด้านอื่นน่าจะลดลงด้วยนะครับ2ก็จะเป็นด้าน เกี่ยวกับปัญหาพฤติกรรมบางอย่างต้องใช้ยาบางอย่างต้องใช้ความเข้าใจในครอบครัวนะครับ อันที่3ก็คือปัญหาด้านสุขภาพเพศนะครับ พฤติกรรมต่อไปอีกนะครับก็จะเป็นพฤติกรรมทางเพศที่รบกวนผู้ดูแลแล้วก็สมาชิกในครอบครัวนะครับเช่นถูกเข้าใจผิดนะครับว่าผู้ดูแลเนี่ยเป็นคู่สมรสนะครับแล้วก็ถูกที่จะแสดงออกถึง ความรักทางเพศนะครับเช่นจริงๆ caregiver ไม่ว่าจะเป็นตามศูนย์ที่ดูแลหรือจ้างมานะครับหรืออาจจะเป็นญาติก็ได้นะครับก็ถูกกอดจูบลูบคลำนะครับถูก แสดงวาจาที่คล้ายๆกับเชิงชู้สาวเป็นจีบอะไรแบบนี้นะครับหรือขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ดูแลโดยไม่ยินยอมหรือแม้แต่กับภรรยาตัวเองกับภรรยาตัวเองกับสามีตัวเองนะครับที่แต่งงานกันเป็นคู่แล้วนะครับเมื่อแก่ไปบางครั้งก็ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมนะครับความต้องการทางเพศที่น้อยลงถึงแม้จะยังรักจะผูกพันทางใจอยู่แต่ว่าทางด้านร่างกายมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับก็เหี่ยวฝ่อไปตามกาลเวลานะครับ ก็อาจจะปฏิเสธไม่ยินยอมแต่ในบางครั้งผู้ป่วยก็มีการแบบใช้ความรุนแรงเนาะแบบขัดขืนนะครับ ถึงกับขั้นแบบข่มขืนเลยก็มีนะครับซึ่งต้องระวังนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการเสียอกเสียใจหรือขั้นกับไปฟ้องร้องนะครับต่อตำรวจนะครับต่อศาลเกิดเป็นคดีอาญาเกี่ยวกับคดีล่วงละเมิดเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นปัญหานะครับเป็นปัญหาด้าน พฤติกรรมแล้วก็ปัญหาด้านสมองนะครับ นะครับแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นปัญหาที่รบกวนก็คือเรียกร้องความสนใจด้านพฤติกรรมทางเพศมากจนเกินไปนะครับ เช่นอาจจะแบบ รู้สึก ต้องการมากอยู่ตลอดเวลานะครับอยากให้มาจับมาหอมมาช่วยนะครับจริงๆปัญหาบางอย่างก็แก้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการช่วยตัวเองนะครับหรือการแบบ ใช้ไวเบเตอร์การใช้เจลหล่อลื่นนี้ผมก็เคยเจอนะครับในฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับด้านคลินิกสุขภาพเพศนะครับบางคนอยากจะแข็งในตอนเช้านะครับเพื่อแค่ช่วยตัวเองเท่านั้นเองนะครับแต่ในบางครั้งมากจนเกินไปแล้วต้องการคนอื่นมาช่วยด้วยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับเป็น ปัญหาด้านการดูแลนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากภาวะสมองเสื่อมโดยตรงนะครับก็ จะ มีความเข้าใจผิดนะครับว่าบุคคลใกล้ตัวเนี่ยเป็นคู่รักหรือคู่สมรสได้นะครับจริงๆคู่สมรสอาจจะตายไปนานแล้วนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแล้ว แล้วก็คนที่ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นลูกสาวก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นหลานหรือเป็นผู้ดูแลที่จ้างเนี่ยก็เข้าใจผิดว่าเป็นคู่รักหรือคู่สมรสเพราะคอยดูแลตลอดเช้าจดเย็นใช่ไหมครับ หรือว่าเกิดความเสียหายของ กลีบขมับนะครับที่สมองเนาะ ทำให้เกิด hypersexuality ได้นะครับถ้าเกิดว่าสมอง ส่วนใดส่วนหนึ่งผิดปกติไปก็จะทำให้เกิด ความต้องการทางเพศที่มากขึ้นได้นะเป็นความเสียหายของสมองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับปัญหาพฤติกรรมนะครับในผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่มีเพียงแค่อย่างเดียวนะครับไม่ใช่มีแค่ นิ่งๆหรือความเศร้าความกังวลความโหวกเวกโวยวายหรือเดินเพ่นพ่านไปมานะครับยังมีปัญหาพฤติกรรมทางเพศอีกซึ่งมันเป็นสิ่งที่ลึกแล้วก็ละเอียดอ่อนนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับคิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องที่แบบผิดนะครับเป็นเรื่องที่แบบ เป็นบ้าเป็นโรคจิตหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วมีทางรักษาได้นะครับบางอย่างต้องรักษาด้วยยานะครับยากลุ่มแรกเลยก็จะเป็นยาเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำก่อนนะครับต้องรักษาเรื่องสมองก่อนยากลุ่มที่2ก็จะเป็นยาเกี่ยวกับเรื่องการลดพฤติกรรมนะครับลดความต้องการทางเพศก็จะเป็นในกลุ่มของยาต้านเศร้าอันที่3ก็จะเป็นฮอร์โมนเลยครับก็จะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับหรือเป็น ยาคุมกำเนิดอะไรเรียกว่าพรีมาลินนะครับก็จะเป็น เมทิลโปรเจสเตอโรนนะครับก็ใช้ลด ลิบิโดได้ก็คือใช้ counteract นะครับกับฮอร์โมนเพศชายได้นะครับก็ทำให้เกิดความสมดุลได้นะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาเหล่านี้นะครับคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมทางเพศที่ผิดปกติก็อย่าลืมปรึกษานะครับหมอเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับหรือว่าคุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับด้านสุขภาพเพศหรือคุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็ได้นะครับหรือคุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับด้านโรคสมองเสื่อมก็ได้หรือคุณหมอจิตเวชก็ได้เข้าให้ถูกทางทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องการดูแลแบบเป็นองค์รวมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง TikTok ของหมอด้วยนะครับ